สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแพ็คพัสดุนะคะ กล่องแรกนะคะนี่เป็นของน้องจากกาฬสินธุ์นะคะ ก็จะเป็นแบบโดนัทโจของแท้นะคะหนึ่งชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากกาฬสินธุ์ค่ะ อย่างแรกนะคะ จะมีเป็นถั่วของแท้นะคะหนึ่งอันนี้นะคะจะมีเป็น jumbo bun อีโมจินะคะ แล้วก็จะมีเป็นแบบกระต่ายใส่มงกุฎนะคะ แล้วก็ head bun นะคะฮิปโปนะ อันนี้เป็นของน้องสกลนครค่ะ อย่างแรกนะคะจะมีเป็นโลซานิโอนะสองชิ้น อย่างต่อมานะคะจะมีเป็นแบบ jumbo bun อีโมจินะคะ อันนี้ทั้งหมด ห้า ชิ้นนะคะ เป็นไซส์จัมโบ้นะคละสีไปนะคะ แล้วก็จะมีเป็นมินินะคะ ก็จะมีเป็น choc ball mini นะสี่ชิ้นสี่สี แล้วก็นี่นะคะจะเป็น mini bun อีโมจิสี่ชิ้นเหมือนกัน แล้วก็คัพเค้กนะคะฮาโลวีนนะ อันนี้เป็นของน้องจากปทุมธานีนะคะ อย่างแรกนะจะมีเป็นเค้กยูนิคอร์นคนไอติมนะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็จะมีเป็นผลไม้นะคะครึ่งลูกนะ แล้วก็เป็นตุ๊กตาผลไม้อันนี้นะคะ ทั้งหมด สี่ ชิ้น สี่ แบบ ตุ๊กตาหัวใจนะคะหนึ่งเฟรนช์ฟรายแล้วก็จะมีเป็นแบบหัวโดเรมอนนะคะ บอลมิกกี้เมาส์นะคะสองชิ้นสองสี คัพเค้กฮาโลวีนนะคะสองคัพเค้กสายไหมนะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็ choc ball mini อีกสองชิ้นค่ะ
ก็ขอบคุณน้องทั้งสี่คนมากๆเลยนะคะ